เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผมนะ Koonjung TV อีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้นะครับจะมาทำ deck profile นะครับผมเป็นตัวของนุบาทามะ หลังรีเนคโรลิสติกไปแล้วนะครับ ก็ จริงๆ deck profile นี้ก็จะทำตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ หาจุดสมดุลมันยังไม่เจอสักทีนะครับก็จะตัดได้ก็ มาทำ deck profile ให้ทุกคนดูกันนะครับ หลังจากที่ ผมไปลองจัดอย่างนู้นอย่างนี้มามันก็แบบยังไม่ค่อยสมดุลมากครับ ผมพอจากนี้ปุ๊บโอเค มันเก่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ สมดุลขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค ตั้งแต่ใบแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มใหม่จากชุด14นั่นเองนะครับ คีย์ครับใส่เป็นคีย์ยฐาน2ใบครับ คีย์หงายได้เป็น11 2ใบครับ แล้วก็เป็น stand นะครับจากTCB นะครับอีก4ใบนะครับใบนี้ก็คือภาพติดตานะครับ แล้วก็ อีกทีนึงคือเมื่อเข้าช่อง rear ครับ ถ้ามือเรามีน้อยกว่าคู่แข่งนะครับ เลือกนี่1ใบบวก3,000แล้วก็ดีตัวเองกลับเข้ากองนะครับ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบด้วย stand จากชุด11ครับอีก2ใบนะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่า retire อยู่นี้นะครับใน turn คุณ เมื่อเนี่ยคุณหรือคู่แข่ง stand จากความสามารถเนาะ ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับคุณสามารถจ่ายคอถ้าจ่ายนะครับ เล่นเนี่ยของคุณหรือคู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับอยู่นี้นะครับจะบวก2,000จากนั้นจั่วการ์ด1ใบนะครับ ถ้าเลือกนะจะได้จั่วถ้าไม่เลือกก็อดจั่วนะครับ ดอครับ2ใบแล้วก็เป็นที่14ครับอีก4ใบนะครับ พูดก่อนนะครับสำหรับ deck นี้เนี่ยนะครับ deck profile เนี้ยนะครับ ใครที่จะใส่เป็นดอก่อนนะครับ ใครที่จะใส่เป็น stand สัก stand 4คลิ คลิไปแล้ว4อยู่4ก็ได้นะครับไม่ได้ว่าอะไร ผมใส่คีย์อย่างเงี้ยนะครับ สามารถบางคนอาจจะใส่แบบ คีย์ฐาน4คีย์นี้4นะครับ หรืออย่างละ2เหมือนผมก็ได้นะครับ ทำไมผมถึงใส่อย่างละ2นะครับ เพราะว่า เวลาเช็คเนี่ยเวลาเราเอา vanguard ตีนะครับ เช็ค เราจะได้คีย์ใบนี้1คีย์ใบนี้1นะครับคนข้ามจะงงละ ใส่คีย์8แล้ววะใส่คีย์เท่าไหร่อะไรไงนะครับ คนข้ามก็จะเริ่มงงนะเริ่มปวดหัวนะครับต้องใส่คีย์ยังไงวะนะครับ ก็ใส่อย่างนี้แหละนะครับเท่ดีนะ ในนี้ก็เป็น deck เน้นแห่นะครับบอกไว้ก่อน เคหนึ่งครับก็จะเป็น PG นะครับจาก11 4ใบนะครับถ้าเป็น PG ไงน้ำก็ใส่ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ยิงไตครับ3ใบ กบครับอีก3ใบนะครับ ตัวใหญ่14ครับเป็น common 2ใบครับแล้วก็เป็นตัวนี้ common เหมือนกันอีก2ใบนะครับ ปึ๊บปึ๊บเก็บนะครับ เกรด2ครับก็จะเป็นหมีนะครับ3ใบ นะ มี3ใบนะครับแล้วก็เป็นของชุด14ครับอีก3ใบนะครับใบนี้ ของชุด14แล้วนะครับอีก3ใบนะครับก็เป็นตัว คนนะครับเรียกเป็นคนก็ได้นะ ต่อไปฟูลไลท์ครับอีก2ใบนะครับ แล้วก็เป็นยืนหมื่นนะใส่ตัวอะไรก็ได้ยืนหมื่นนะครับ ใส่แบบของผมก็ได้อย่างแค่อะไรเนี่ย เดเทนเจอร์นะครับก็ได้หรือจะใส่เป็น ของนูบ้าโดยตรงเลยก็ได้นะครับก็ใส่ยืนหมื่นไว้สักใบนะครับติดเด็กไว้นะครับเอามากันแห่ได้ ตอนต้นเกมนะครับ เกรด3ครับก็จะใส่เป็นซันคีครับ4ใบนะครับ4ใบแล้วก็เป็น โอเวอร์โล3ใบนะครับ เกรด4ครับ เราจะใส่เป็นแบบนี้ครับ2ใบเป็นของมากุเทนบุนะครับ2ใบนะครับ แล้วก็ใส่เป็น จินเน่ครับที่โดนสติกไปที่โดนสติกไปนะครับเหลือ2แล้วก็ใส่2นะครับ คนบ้าเฮ้ย คงไม่บ้าใส่1 <laughs> นะครับคงไม่บ้าใส่1หรอกนะครับ มือจิหลอดครับอีก2ใบนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ คินโกคุเทนบุ1ใบนะครับใบนี้ ใครมีเป็นมุคุโระก็ใส่มุคุโระได้นะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ จริงๆผมก็ จะหาซื้อแล้วนะครับแต่ลืมแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะครับตอนที่นึกขึ้นได้ก็ ขี้เกียจวันหลังแล้วกันนะครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นซึคุโมรากันนะครับ1ใบ GBA ครับอีก1ใบ CV 1ใบครับสตาร์1ใบ ดีการ์ดครับก็จะเป็นจากชุด11ครับ2ใบ14 1ใบเอ้ย14 2ใบนะครับแล้วก็เป็น ของ FC 1ใบนะครับ ทีนี้ที่เราใส่เพิ่มมาขออภัยนะย้อนแสงขออภัยด้วยนะครับ ก็จะใส่เป็นใบนี้แทน เมื่อกี้มันค้างนะครับยี่โทรศัพท์ก็ค้างนะครับใส่ไปนี้แทนนะครับ ก็ เจ็ดสิบประมาณนี้นะครับสไตล์การเล่นนะครับก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ คือนุบ้าเนี่ยตอนแรกมันสไตล์การเล่นก็คือ มันจะแห่ตอนต้นเกมมาแหละแต่แห่อาจจะไม่ได้มากนะครับเพราะเนื่องจากลินเน่เนี่ยมันใส่ได้4ไง ก็ไปกดดันตอนลินเน่เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้มันใส่ได้แค่คู่เดียวนะครับก็เลยต้องรีบกดดันต้นเกมนะครับ เริ่มก็ อย่างนี้นะครับ เริ่มอะไรครับ เขียนหนึ่งก็จะได้เป็น PG ก็ได้นะครับ ตีปุ๊บถอยหลังแว่นมาก็ได้นะครับ ก็ตีอะไรไปก็ว่าไปนะครับเกียร์2นะครับ เกียร์2เริ่มแห่นะก็อย่างนี้ก็ได้นะครับแห่ออกไป คอหมีมาบายเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่คนเนาะ ก็ตีเอาค่านี้ก่อนนะครับไม่ต้องใส่ stand เยอะนะครับ แล้วก็ตีไป15,000ก็เช็ค stand ก็ตีอีกรอบเช็คคีย์ก็คีย์แวนพลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอเกรด3เนี่ยนะครับ เกรด3นะครับดูบอร์ดฝั่งตรงข้ามถ้าบอร์ดฝั่งตรงข้ามไม่มีเลยนะครับ เราไปทางคีก่อนนะครับปุ๊บ ถ้าเสร็จปุ๊บดูบอร์ดฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าบอร์ดฝั่งตรงข้ามมีแบบมีตัวตี van เข้านะครับ ก็ไม่ต้องกดเทคตัวนี้ก็ได้นะครับกดตอน เกรด4ลงมาก็ได้นะครับหรือถ้าฝั่งตรงข้ามแบบมีบอร์ดก็จริงแต่ตี van ไม่เข้านะครับแล้วเรียแล้วดอกฝั่งตรงข้ามมีตัวตี van เข้านะครับลงมา ก็กดเทคก็ได้ลงมาครับ ยัดจุอะไรกันว่ากันไปนะครับ เสร็จปุ๊บ skill ซันคีก็ลงมาพอ combo ตัวเริ่มนะครับ พอเขาโดดลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตัวนั้นตี vanguard ตีข้างแล้วก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่นะ stride แรกนะครับ ดูที่อะไรนะครับ ว่าเราควร stride เป็นมาโกเทนบุหรือ รีเนเลยนะครับดูที่มือคนข้ามบอร์ดคนข้ามนะครับ บอร์ด ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับจริงๆก็ดูหน่อยก็ได้นะครับนั่นแหละครับ ก็ดูมือดูบอร์ดนะครับ ดู dam นะครับ ถ้า dam ฝั่งข้ามมีประมาณ3ถึง4 dam เอ้ยต้อง4ถึงประมาณ4 dam อ่ะ3ถึง4 dam ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ อาจจะเป็นรีเน่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวทันคีเนี่ยเรา ride ลงมาใช่ไหมปุ๊บก็บังการ1รอบขอ5,000 stride เสร็จปุ๊บก็บังการ1รอบขออีก5,000รีเน่ก็ลงมาโดดขอมือมาเพิ่มอีก2ใบ นะครับ ถ้าได้ประมาณ4 dam นะครับ มือประมาณสัก4-5ใบประมาณเนี้ยก็กดรีเน่ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามือเยอะนะครับ มือเยอะแล้วก็ dam มีน้อยอ่ะ dam 2 dam ประมาณเนี้ย ก็อาจจะเป็น มากุนเฮนบุก่อนนะครับ มากุนเฮนบุมาแก้ขัดก่อนก็ได้นะครับ ก็ลงมาก็ แซกข้างได้ตัวหนึ่งแซกเรียกข้างได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็พอมากุนเฮนบุเสร็จเนี่ย turn ต่อไปนะครับ ก็ turn stride ที่2นะครับควรจะ stride ไปรินเนะหรือ มุจินหลอดดีดูยังไงนะครับ ก็ดูเหมือนเดิมครับดูมือดูบอร์ดดู dam นะครับ dam เขามี4ก็รินเนะ บอร์ดน้อย dam 4มือน้อยนะครับก็รินเนะถ้า บอร์ดเยอะนะครับ บอร์ดเยอะมือน้อยนะครับ dam ก็ประมาณ3 dam ประมาณเนี้ย อาจจะเป็นมุจินหลอดก็ได้นะครับเจจีกับสักใบ2ใบประมาณนี้เนาะประมาณนี้ด้วยนะครับ ถ้าบอร์ดเยอะนะ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้วแต่มือคนข้ามด้วยนะครับ ถ้าเห็นเขาเช็คบอร์ดเยอะก็อาจจะลงรินเน่ ถ้าเห็นเขาเช็คบอร์ดน้อยนะครับเช็คได้แต่ทิกนะครับก็อาจจะเป็นมุจินหลอดไปเลยก็ได้ แต่เราจะไม่หวังปิดที่มุจินหลอดก่อนนะครับ ถ้ามือเขาเยอะมากๆนะครับ ก็ สไตล์การเล่นมันก็แห่ๆไปนะครับ ปิดเกมก็ปิดเกมด้วย ตัวของ รินเน่นะครับ ก็คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็มาสอนวิธีการเล่นแค่นั้นแหละนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ก็ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วนี้นะครับก็จะอาจจะมีการแจกบัตรเชิญนิดหน่อยก็ได้ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมไว้เจอกัน part หน้านะครับ part นี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายครับ